สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาทำ favorite นะคะ หรือว่าของที่แอมใช้แล้วรู้สึกว่าชอบหรือปลาบปลื้มประจำเดือนนั่นเองค่ะ ซึ่งเดือนนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ชิ้นเหมือนเดิมเลยนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะ ตัวแรกนะคะแอมจะเริ่มจากนี่เลยเป็น Zit Quick นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นเซรั่มแบบเข้มข้นที่เวลาเราเป็นสิวอักเสบหรือว่าเป็นสิวหัวหนองเนี้ยเราก็ทาทิ้งไว้นะคะเขาจะช่วยให้สิวเราอะยุบภายใน สาม ชั่วโมงนะ ถ้าเพื่อนติดตามแอมมานานแล้วอะแอมเคยนำของของซิดเนี่ยมาพูดในของถูกและดีประมาณภาคที่ สอง หรือภาคที่สามนี่แหละเมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้วนะ ตัวนั้นเป็นโลชั่นแบบเขย่าเขย่านะคะ เวลาที่แอมขาแอมเป็นผื่นอะไรเงี้ยแอมจะทาทิ้งไว้นะแล้วก็แบบมันทำให้ผื่นผดเนี่ยมันยุบลงไงแอมก็เลยชอบนะแล้วราคาประมาณร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองคือไม่แพงแล้วก็ดีอะแล้วพอมีเซรั่มแต้มสิวออกมานะคะแอมก็เลยแบบได้ลองใช้นะแล้วรู้สึกว่าเขาแบบได้ผลจริงๆนะคะ ลักษณะกล่องอ่ะจะเป็นแบบกล่องเล็กๆแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เขาจะมี บี เอช เอ นะคะ แล้วก็มี Essential Oil นะ ซึ่งเป็นส่วนผสมจากธรรมชาติ ไม่ทำให้ผิวเราอะแห้ง แล้วก็ช่วยให้สิวเรายุบนะ เวลาที่แอมแต่งหน้าแอมจะทาตัวเนี้ยประมาณสองครั้ง เพราะว่าก่อนแต่งหน้าอย่างเงี้ย วันนี้ก็เป็นสิวนะคะ บริเวณตรงเนี้ยคือแอมมันจะแต้มไว้เลยตอนเช้าๆนะคะ แต้มทิ้งไว้บริเวณหัวสิวนะ แล้วก็ตอนเที่ยงคือมาแต่งหน้าตอนนี้สิวก็แบบเริ่มยุบ คือมันใช้แล้วมันได้ผลจริงไงก็เลยอยากนำมาพูดในคลิปนี้นะคะ เวลาใช้ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือเจลแต้มสิวหรือเซรั่มแต้มสิวบางตัวอย่างเงี้ยทาไปอ่ะคือผิวเราจะเป็นขุยหรือว่าจะแห้งนะ แต่ว่าตัวนี้ไม่เป็นนะคะ ก็เลยชอบนะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทมั้งอืมมีขายในวสันต์นะคะ ในท็อปบิ๊กซีแล้วก็มีมีในร้าน Eve and Boy นะ แอมใช้แล้วแอมแบบรู้สึกว่าเออมันถูกดีแล้วมันก็ใช้ดีด้วยนะคะ ก็เลยอยากนำมาพูดในคลิปนี้นั่นเอง แต่ว่าถ้าวันไหนที่แอมไม่ได้แต่งหน้า ตัวนี้เราสามารถแต้มทิ้งไว้ได้ถึง สาม ครั้งต่อวันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าวันที่แอมแต่งหน้าอย่างเงี้ยแอมจะแต้มตอนเฉพาะตอนเช้ากับตอนกลางคืนแค่นั้นเองนะ ก็ชอบนะจ๊ะ เป็นลักษณะแบบนี้เนาะสามกรัมนะจ๊ะอ่ะมาตัวที่สองนะคะเป็นนี่เลยเป็น bronzer นะคะ หรือว่า contour นั่นเองนะ แอมอะเมื่อก่อนตอนที่ผมแบบแดงๆ หรือผมทองๆอยู่เนี่ยจะใช้ตัวนี้บ่อย เป็นของ เอ็น วาย ซี นะคะ ลักษณะสีจะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยทำผมสีดำก็เลยอยากได้อะไรที่มันเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็ใช้เป็นอันนี้เป็น contour นะคะของ Sigma นะ ซึ่งสีเขาจะเข้มกว่า เอ็น วาย ซี นะเห็นไหมวันนี้ก็ใช้ของ Sigma นะคะ ซึ่งแบบมันจะได้กรอบหน้าที่คมชัดขึ้นนั่นเองนะคะ ก็เลยชอบนะ สีมันก็ต่างกันนะคะ ก็เป็นของที่ใช้แล้วชอบประจำเดือนนะ แล้วก็ติดทนนานดีนะคะอ่ะมาถึงตัวที่สามนะคะที่จะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือนี่เลยเป็นลิปสติกนะคะของ Lancôme นะ แอมใช้และที่แอมอยากนำมาพูดในคลิปนี้เพราะว่าใช้หมดแล้วไปหนึ่งหลอดนะ คือแบบปกติแล้วแอมมีลิปเยอะมากแบบเยอะแบบหลายเกะมาก แต่ว่าอันนี้คือใช้หมดแสดงว่าแบบมันเป็นอะไรที่เราชอบจริงๆ ใช้จนเนี่ยไอ้บริเวณที่มันแบบเป็นแบบลายๆอย่างเงี้ยใช้จนมันหายหมดแล้วนะแล้วคือใช้หัวเนี้ยมันแบบบานออกแล้วอะชอบมากเลยคือติดทนนานดีมากนะคะตัวนี้ที่แอมใช้นะคะจะเป็นสี Pink Velvet นะจะเป็นสีแบบยังไงอะชมพูบานเย็นที่เราใช้ทาบริเวณข้างในปากวันไหนที่แอมทาปากสีนูดๆนะคะแอมจะทาตัวนี้บริเวณข้างในนะมันก็จะเดี๋ยวจะทาให้ดู สีสวยมากจริงๆแอมชอบมากเลย เห็นไหมแล้วก็ติดทนนานดีมาก อันนี้ไม่ว่าจะทาแบบเฉพาะข้างในปากอย่างเดียวนะคะ หรือว่าทาเต็มปากก็สวยนะ แต่ข้อเสียนะคะ คือหาซื้อค่อนข้างยากนะ อาจจะสั่งออนไลน์บนอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือว่าไปซื้อที่ร้านบิวเทียมนะ แอมไปซื้อที่บิวเทียม ราคาประมาณ เก้าร้อย ถามว่าแพงไหมแพง แต่ว่าใช้ได้นานมากนะคะ เขาจะเป็นเนื้อ liquid ที่เวลาใช้แล้วไม่ได้รู้สึกว่าปากแห้งหรืออะไรนะคะ ก็เป็นสีนี้เลยนะจ๊ะรามคาม เก้าร้อย นะ มาถึงตัวที่สี่ที่จะพูดถึงนะคะ นั่นก็คือนี่เลย เป็นอายแชโดว์นะคะ เนื้อ matte ของ The Balm นะ ตอนแรกที่ได้มาเนี่ยไม่กล้าใช้เพราะว่าแบบคือสีมันสวยมาก เดี๋ยวเปิดสีให้ดู ใน palette นะคะจะมีทั้งหมด เก้า สีด้วยกัน จะเป็นแบบมีตั้งแต่สีโทนอ่อนนะคะ ไปแบบยันสีแดงสีม่วงแล้วก็สีแบบโทนเข้มนะที่สามารถแบบแต่งในลุคกลางคืนได้แบบปังมาก ซึ่งวันนี้นะคะแอมก็ใช้เช่นกันนะ แต่ว่าแอมจะใช้แบบบริเวณสีตรงนี้แล้วก็ข้างบนแค่นั้นนะคะ เป็นสี matte ทั้ง palette แล้วก็เป็น matte ที่แบบติดทนนานดีมาก เม็ดสีชัดเจน แต่เรื่องราคาจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แล้ว น่าจะประมาณพันกว่าบาทหรือพันหนึ่งนี่แหละ อืม เดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ นี่สีชัดมากจริงๆ แล้วคือแบบ แล้วก็ช่วงเนี้ยเทรนด์ปีนี้นะคะ การทา smoky หรือการ cut เบ้าเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะสีน้ำตาลเหมือนทุกปีนะ แต่ว่าสีแบบออกโทนแดงๆ ม่วงๆ อย่างเงี้ยกำลังมานะ สีชัดจริงๆ สีสวยมากจริงๆ แล้วคือ palette หนึ่งนะคะ จะมีทั้งหมด เก้า สีด้วยกันนะ สีดำก็ดำสนิท คือดำดีมาก แอมชอบอะชอบ แล้วคือเขาทำ packaging มาแบบสวย แล้วก็ ไม่รู้ดิ คือชอบมากเลยอะถ้าวันไหนนึกอยากแต่งลุค matte ขึ้นมานะคะ คือ matte ทั้งแบบทั้งลุคอะไรอย่างเงี้ย ก็จะหยิบอันเนี้ยมาแหละมา เพราะว่า palette ที่ขายในท้องตลาดส่วนใหญ่อะเขาจะเป็น palette ที่มี shimmer แล้วก็มี matte อะไรอย่างเงี้ย แต่อันเนี้ยจะเป็นแบบ matte ทั้ง palette เลย ชอบมากจริงๆ อ่ะ มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ ไม่ได้เป็น skincare ไม่ได้เป็นเครื่องสำอางอะไรทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าเป็นน้ำหอมนะ แอมบอกก่อนว่าโดยปกติอะแอมจะไม่ชอบใช้น้ำหอมที่มีกลิ่นแบบ ผู้หญิงผู้หญิงหรือแบบกลิ่นหวานมาก แอมจะไม่ใช้เลย แอมไม่ชอบนะ แอมจะชอบแบบกลิ่นอาจจะเป็นกลิ่นดอกไม้ที่ดมแล้วแบบสดชื่น อาจจะเป็นแบบพวกมาสจาขอบหรือแบบลังโคมหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าล่าสุดนะคะ ซื้อน้ำหอมผู้ชายมาใช้ เพราะว่า บางทีเราต้องการแบบอะไรที่มันเป็นสปอร์ตหรือว่าต้องการออกไปข้างนอกนานๆอะไรเงี้ย ก็ใช้ของอันเนี้ยมองบังนะ ซึ่งซื้อมาจากฮ่องกงนะคะ กลิ่นเนี้ยเขาจะเป็นกลิ่นผู้ชายที่แบบ หอมมีเสน่ห์หอมแบบออกอารมณ์เดียวกับคล้ายๆอาร์มานี่แต่ว่าอันเนี้ยจะ แบบดูโตเป็นผู้ใหญ่กว่านิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอย่างอาร์มานี่ยังแบบเป็นพวกวัยรุ่นใช้อะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยจะแบบหอมมากจริงๆฉีดทุกครั้งอ่ะจะมีความรู้สึกว่าอยากจะกอดตัวเองอ่ะคือถ้าผู้ชายคนไหนใช้กลิ่นเนี้ยจะแบบวิ่งตามเลยอ่ะคือกลิ่นหอมมากจริงๆแอมไม่แน่ใจว่าในไทยขายเท่าไหร่แต่ว่าซื้อในฮ่องกงอ่ะราคาประมาณ สามพัน กว่าบาทเกือบ สี่พัน นะรุ่นเนี้ยแต่ใช้แล้วมันหอมจริงๆอ่ะคือใช้ทุกครั้งชอบทุกครั้งแล้วก็ติดทนนานมากบางทีอะฉีดทิ้งไว้นะแล้วก็เอาเสื้อผึ่งไว้อย่างเงี้ยสองวันสามวันนะกลิ่นยังอยู่เลยอะชอบมากจริงๆนั่นแหละ ก็ไม่อยากเอาเครื่องสำอางมาพูดอย่างเดียวไงอยากเอาแบบน้ำหงน้ำหอมอะไรอย่างงี้มาพูดบ้างนะคะเพื่อนๆจะได้ไม่เบื่อนะเดี๋ยวขอปรับแสงนิดนึงรู้สึกว่ามันจะจ้าไปอ่ะโอเคก็นั่นแหละค่ะเป็น favorite of the month นะคะของทั้งหมดห้าชิ้นที่แอมใช้แล้วชอบประจำเดือนนั่นเองนะคะหวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะคะถ้าเดือนหน้ามีอะไรแบบเด็ดๆนะคะจะเอามาพูดกันนะตอนนี้เนี่ยแอมมี Facebook Fanpage แล้วนะคะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้าในแฟนเพจเนี่ยบางทีเนี่ยแอมอาจจะมีไลฟ์การแต่งหน้าแบบก็แจกของบ้างนะคะในเพจก็ลองเข้ามาติดตามนะคะแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup underscore amy นะคะก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะและเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย